ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์แปดนะครับสำหรับเด่นศูนย์สำหรับเด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งก็สี่คู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็หกศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็สามารถรับชมได้แต่เราเฉพาะกิจพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับชุดนะครับผมเบิ้ลก็จะมี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสามสองสอง นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันไลฟ์สดเม็ดเดียว ห้าโมงเช้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ